นี่ครับการเดินทางของเรา ชาวประมงถ่ายเรือถ่ายอะไรครับ วันนี้ผมก็จะมา นำเสนอเรื่องการประมงพื้นบ้านนะครับ
มาถามผมผมบังหมัดครับ
ครับ
ผมได้บอกไปแล้วครับ
ผม นายจิรพงศ์ยิงครับ
ผมนายรัชนนท์ปาเนียมครับ
ผมบังหมัดครับ
<laughs> แล้วเรือพื้นบ้านนี้มีอะไรบ้างครับ
มีเรือหางยาวมีตาข่ายออกไปกลางทะเลไป วางตาข่าย
แล้วเรือหางยาวนี้เขาสร้างกันยังไง
สร้างก็ซื้อกันมาเรือก็ซื้อกันมาจาก ไม้เป็นต้น
อ๋อ
มาเป็นต้นแล้ว
คือก็ใช้ไม้กันทั้งลำเลย
ใช้ไม้เป็นต้นมาขุดเป็นเรือ ชื่อเครื่องหางยาวที่ซื้อที่ร้านสงขลานั่นแหละ
อ๋อ แล้วเขามีมานานแล้วยังอ่ะเรือหางยาว
นานแล้วมีมา สมัยนู้นแล้วมีมาหลายสิบปีแล้ว เป็น20 ปี30 ปีแล้ว
เออแล้วไออุปกรณ์หาปลา ของพื้นบ้านที่นี่นี้เขามีอะไรกันบ้าง
ก็มีกัด
อ๋อมีการ
มีตาข่ายกัดมีพุงพาง
ครับ
พุงพางเขาทำเองก็มาตัดเองพุงพางซื้อเนื้อมาทำเอง
ครับ
ซื้อตาข่ายสีแดงที่ตลาดมาตัดเป็นพุงพาง มาตัด
อ๋อแบบทำเองเลย
ทำเอง
เราวิธีใช้อะไรครับใช้ยังไงครับวิธีใช้
ก็ไปกลางตามกลางทะเลเนี่ยไปกลางนะ
ครับ
ถึงไอแหนี้ ก็ มีคนเอามาทอดที่ทะเลไหม
มีนี่ตอนนี้มี
อ๋อ
เนี่ยพุงพาง นู่นตังอยู่เยอะนะถ้าจะไปอยู่ฮะ
แล้วส่วนมากก็ได้ปลาอะไรกัน
ได้กุ้ง
อ๋อได้กุ้ง
หางแดงปลาได้ทุกชนิดอะ
ครับ
ปลาเล็กปลาใหญ่ได้ทั้งนั้น
อ๋อ แล้วชีวิตความเป็นอยู่ของชาวประมงนี้เขาอยู่กันยังไง
อยู่กันได้ก็อยู่ได้
อืมอยู่ได้
ก็อยู่ได้อยู่กันไปได้
คือแบบ คือเวลาการหาปลาของเขานี้เวลายังไง
ปลาก็ได้มาก็ได้จ่ายในครอบครัว
อ๋อ
จ่ายในครอบครัวทุกคนนั่นแหละจ่ายค่ำไปอีกไปเอาใหม่มาอีก
อืม
ไปทุกวันทุกคืนถ้าสบายถ้าไม่สบายไปไม่ได้
ถึงเวลาเขาออกเรือทีนึงนี่เขาออกกี่วัน แบบ
วันเดียว
คนออกอ๋อออกวันเดียว
วันเดียวข้าวกลับ ไปตอนกลางคืนก็ไป ตอนเช้าก็ไปแล้วแต่ใครชอบตอนเช้าไปตอนเช้า ใครชอบกลางคืนก็ไปกลางคืน
อืม แล้วเวลาเราจะออก เรือไปไกลๆทีนี้ เราต้องระวังอะไรมั่ง
วางเรืออื่นว่าเรือจะชนกันก็อย่างรถอะไร
อ๋อ
เรือมันมากด้วยกลางทะเลกลางคืนน่ะ ต้องใช้ไฟฉายด้วย
เอาแล้ว อ๋อ แล้วต้องเช็คสภาพอากาศด้วยไหม
เช็คจากฟ้าอากาศ ถ้าฝนตกก็ต้องไป ดักถุงผ้าฝนตกก็ต้องไป
โอ้ ครับเสียงกันนะ
เพราะว่าน้ำมันลง ดักไปตอนน้ำลงอ่ะ
อ๋อ ครับ
ถ้าน้ำลงแล้วสุดไปดักแล้วฝนตกก็ต้องไปแล้ว
แค่นี้ ครับขอบคุณมากมากครับ
สวัสดีนะสวัสดีสวัสดี
เดินขึ้นไปให้ดูเดินขึ้นไปเรือ สวัสดีครับนี่ก็จะมาดูเรือที่บังหมัดใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
ครับ
มันก็คือเรือหางยาวนะครับ คือจะใช้เครื่องตัวเดียว ใช้น้ำมัน เบนซินนะ
ครับ
เรือจะเป็นไม้ทั้งหมดเลย
Stop stop.
สวัสดีครับนี่ก็จะมาดูเรือหางยาวนะครับของบังหมัดที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับตัวเรือก็มันจะเป็นไม้ทั้งหมดนะครับเอาทำแล้วก็เครื่องเขาก็จะใช้เครื่อง เครื่องเบนซิน ถึงถ้าสมัยก่อนนู้นเขาจะไม่มีเครื่องเนี่ยเขาจะใช้ไม้พายที่เป็นไม้ทั้งหมดเลยครับ
โพงพางคือเครื่องดักชนิดหนึ่งเป็นอวนถุงตาข่ายใช้ผูกกับ เสาใหญ่สองต้น ที่ปักลำน้ำสำหรับดักกุ้งดักปลาทุกขนาด ครับ ชาวบ้านจะซื้อเชือกแบบนี้ มาถักให้เป็นโพงพางแบบนี้ครับ
ก็คือใส่ดักปลานะครับ มันเป็นเครื่องมือดักสัตว์น้ำที่ จะดักปลาในกลุ่มปลาเล็กปลาน้อยนะครับใช้งานในแหล่งที่น้ำไม่ลึกนะครับ คือเวลาชาวบ้าน เขาจะไปตั้งใส่กันเขาจะตั้งกันตอนน้ำลงนะครับ
กัดคือเครื่องดักปลาชนิดหนึ่งที่ตั้งดักลำน้ำให้ปลาติด ตาข่ายส่วนมากชาวบ้านจะซื้อเชือกมาถักเป็นกัดเองครับ ผมจะ มาบอกลักษณะของเรือ เรือมีขนาด 18 เมตร นั่งได้8 ถึง 10 คน เรือแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน ยิ่งเรือเบา ยิ่งวิ่งได้เร็ว ยิ่งเรือหนัก ยิ่งวิ่งได้ช้า แต่จะทนทานกว่า เรือเบา